สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับคลิปแรกของผมนะฮะในช่วงของคนชอบเผือกนี่เป็นช่วงใหม่นะฮะ วันนี้ไม่เคยออกหน้ากล้องมาก่อนมาออกครั้งแรกวันนี้นะครับผมคนชอบเผือกวันนี้เราจะพาไป ทำความรู้จักนะครับพอดีผมตื่นมาแล้วรู้สึกปวดหัวนิดๆนะฮะก็เลยว่าจะไปใช้สิทธิประกันสังคมสักหน่อยนะฮะก็ไปทำความรู้จักกับการใช้สิทธิประกันสังคมโดยก็มีนี่ฮะบัตรประกันสังคมแล้วก็บัตรประชาชนนะไปแสดงคู่กันที่โรงพยาบาลที่เราเรียกสิทธิ์ไว้นะฮะเดี๋ยวตามไปชมกันนะฮะเอาละฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่แผนกผู้ป่วยนอกนะฮะของประกันสังคมโรงพยาบาล ลานานะฮะที่ผมใช้สิทธิ์อยู่ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปที่แผนกผู้ป่วยนอกกันเลยนะครับ ตอนนี้พบว่าตัวเองลืมเอาบัตรประกันสังคมมาด้วยนะฮะมีแต่บัตรประชาชนเดี๋ยวลองดูว่าจะใช้สิทธิ์ได้หรือเปล่านะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่มีบัตรประกันสังคมแต่เอามาแต่บัตร ประชาชนนะฮะ
ขอเชิญหมายเลข A596 ติดต่อที่ห้อง 2
ถ้าเกิดมันมีบัตรประชาชนนี่ใบขับขี่จะใช้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
ใบขับขี่จากสมัครการนะ
ใบขับขี่ อ๋อ โอเคนะฮะได้มาแล้วฮะ บัตรขึ้นตึกนะครับผมไปที่ชั้น 5 แผนกประกันสังคม ใบขับขี่ก็เอามาได้นะฮะถ้าเกิดไม่ได้บัตรประชาชนหรือว่าไม่ได้เอาบัตรประกันสังคมมาฮะเดี๋ยวเราจะกดลิฟต์ขึ้นตึกชั้น 5 กันนะครับผม เรียบร้อยนะฮะพบคุณหมอประกันสังคม นะฮะเนื่องจากว่าข้างบนไม่ให้บันทึกภาพก็ขอแบบแค่นี้ก็พอนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างต่อนะฮะโอเคฮะตอนนี้ก็ใช้สิทธิ์เรียบร้อยนะครับผม ก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับผมมี ได้ยามาได้ใบนัดมาจากคุณหมอเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ไปหาหมอใช้สิทธิ์ประกันสังคมมาเรียบร้อยนะฮะ ได้ทั้งใบนัดของคุณหมอแล้วก็ยานะฮะจากทางโรงพยาบาลประกันสังคมที่ผมถือสิทธิ์อยู่นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ดูคลิปดีๆมีสาระ นะครับผมก็แวะมาดูที่คนชอบเผือกได้นะฮะเพราะโลกนี้เป็นสีขาวนี่ นะครับมีสาระดีๆให้ดูแน่นอนกับคนชอบเผือกครับผมสวัสดีครับ